ครับผมซอยเลยครับ เดี๋ยวคุณตรงนั้นนะคุณปั่น
เราเดินมาอยู่บรรยากาศนะครับ โรงงานของเสี่ยโชติเพื่อนป๋าจอร์จอินดี้นะฮะ นี่โรงงานกำลังปรับปรุงนะฮะ โรงงานไอหมูปิ้งนมสดนะฮะน้องไม้หมูปิ้งนมสด ก็ กำลังขยับขยาย บ้านพักคนงาน นี่โรงงานอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ มีโครงการมุมนี้ โรงรถเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะทำบ้านพักเจ้าของ มีสระน้ำด้วยเมื่อกี้คุย ดูบ้านแล้วที่กำลังจะสร้างนะครับค่าแบบก็ประมาณ100,000 เสียโชติกำลังจ่ายงานลูกน้องอยู่ เดี๋ยวตรงนี้ ก่อนเสร็จเนาะก่อนเสร็จ เดี๋ยวหลังเสร็จเราทำคลิป โรงงานเสี่ยโชติอีกรอบนึงนะฮะให้เพื่อนๆติดตามชมนะฮะ นี่ก็ วาง ทาง รถ เข้าบ้านนะฮะ ตรงนี้เขาจะปูเป็นหญ้าเทียมทั้งหมดเลยนะฮะไปนู่นเลยตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักคนงาน ต้นไม้ไผ่นี่ซุ้มนี้ก็เอาไว้นั่ง เห็นบอกจะ ทำที่นั่ง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะเสี่ยตรงนี้ มีนบุรีสุวินทวงศ์28เนี่ย เข้ามาจากเส้นสุวินทวงศ์เนี่ยสุดมาประมาณ 4-5 โลเนี่ยนะฮะโครงการไอ้แปรรูปนะครับหมู มาริเนต เดี๋ยวเรามาทำอัปเดตอีกรอบนึงนะฮะอันนี้คือเบื้องต้นก่อนมีแผนจะนั่งระเบียงข้างบนนะครับเป็นซุ้มนั่งตักลมเลย รถจอดข้างล่าง โอ้บรรยากาศลมดีมากเพื่อนๆลมดีมาก ตรงนี้เสี่ยโชติเขาจะปูเป็นหญ้าเทียมเลยเขียวไปตรงนู้นเลยนะฮะ นี่ทาง คอนกรีตเข้าบ้าน อ่ะเดี๋ยวเสร็จเราทำรีวิวรอบนี้เป็นโครงการโมเดล ประมาณ 30% หรือ 70% ฮะแต่โรงงานตอนนี้เครื่องจักรเดินเครื่องแล้ว เถ้าแก่จ่ายงานลูกน้องอยู่
สาม
ลูกน้องเขาจะเป็น MOU นะฮะนี่ข้างบนนี้ไอ้ลูกน้องนั่งชมวิวนี่ฟิตเนสห้องน้ำ ลูกน้อง นี่กำลังต่อเติม โรงงานอยู่นู้นจะเป็นออฟฟิศเพื่อนๆลงสุวรรณภูมินะผ่านโรงงาน รถเถ้าแก่ทำที่จอดรถรอละ อันนี้รถแขก ลมเย็นๆก่อน โอเคก็เถ้าแก่ก็จ่ายงานต่อ นี่มุมบรรยากาศนั่งรีแลกซ์ตอนเย็นนะเพื่อนๆไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ศาลพระภูมิ ออฟฟิศ นี่นั่งรีแลกซ์ตอนเย็นผมมานั่ง 2-3 รอบแล้ว นี่ก็เป็นโรงงานนะครับ ถือว่าเป็นโรงงาน SME นะครับแล้วก็มีการขยาย เพิ่มเติมอีกเยอะนะฮะเสี่ยโชติ เรามาชม โรงงานของป๋าโชติไม่ธรรมดาเลยเว้ย นี่คือเขาทำโมเดลไอ้ใช้ไอ้เทรลเลอร์นะเพื่อนๆเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเนี่ย ไอ้ไซส์เท่าไหร่เสี่ยไอ้ไซส์เทรลเลอร์เนี่ยไซส์เท่าไหร่
3 คูณ 6
3 คูณ 6แล้วก็ ชมทุ่งนาเดี๋ยวเราเดินตามเสี่ยโชตินี่เป็นไอ้จุดชมวิวข้างบนนะฮะเทรลเลอร์จากห้องฟิตเนสนะเพื่อนๆอ่ะเดินชมเลย โอ้ทำไมไม่ธรรมดาเว้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ชอบอ่ะชอบชอบ
นี่ไง
เฮ้ยชอบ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 
นี่ไง นี่
เอ้า ไอ้ไรนี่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  จัมโบ้นี้เพื่อนๆรู้ไหมโลโก้ของไอ้ ประเทศอะไรนะไม่รู้เนี่ย
สีเขียว
อ้าวชอบเลยว่ะ นี่ก็เพิ่งจะเก็บเกี่ยวได้ไม่ถึงเดือนละมั้งเนี่ยเพื่อนๆประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเสี่ย
อาทิตย์เดียว
เราเห็นริบๆเลยถ้าเป็นไอ้ไฟฟ้าแรงสูงนี่ไม่รู้ตันหรือเปล่าเสี่ยตันไหม
คุ้มเก้าถนนคุ้มเก้า
ร่มเกล้าเลยเชื่อมไหม
คุ้มเก้าคุ้มเก้ากำลังจะเปิดจะเชื่อม
เชื่อมไหม โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายเสี่ยไล่มือหน่อยไล่มือหน่อย ก็ขอให้เฮงๆนะให้บริษัทเฮงๆแน่นอนรอบนี้เราให้เพื่อนๆชมวิวและบรรยากาศของเสี่ยโชตินะฮะคือนี่ EP นี้เราต้องบอกว่า เป็นการวางกรอบ เพื่อขยายนะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานี่ก็เป็นฐานของ โรงงานเนาะนี่ก็ ปรับปรุงเพื่อขยายนะฮะ1 นาทีจะบินผ่าน1ลำอ้าวเรื่องจริงเพื่อนๆนี่การบินไทยนะเพื่อนๆเนี่ย
การบินไทยแล้ว
นี่คือ ผมต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะอนาคตนี้เผลอๆเป็นเสี่ยโชติเป็นเจ้าของนะ
40 ล้าน
เป็นไปได้ครับ
ก็ขายไป40 ล้าน40
เท่าไหร่เสี่ย
ล้าน
อ่ะชมหน้าตาเสี่ยลอย40 ล้านเนี่ย
8 ไร่40 ล้าน
ไอ้นี่เป็นร่องตั้งแต่ไอ้ผืนผ้าเนาะ
คืนนี้
ผืนนี้เลยนะ
คืนนี้40 ล้านอ่ะ
ไปถึงไอ้ป่ากล้วยนะ
ตรงนั้นแล้วขยับ แล้วขยับ
40 ล้านนี่ต้องบอกเลย หนึ่ง อยู่เขต เขตกรุงเทพมหานครก็คือเขตมีนบุรีเอาสิแต่ถามว่าตรงนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่ามันก็คือ
ใครจะเชื่อว่ามีนบุรี
รี วิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนกับว่าแนวบ้านสวนชนบทนะครับแต่ถามว่า 40 ล้านเนี่ย
ใครจะเชื่อ
ใครจะเชื่อแต่มันเป็นไปได้เพื่อนๆเพราะว่ามันคือกรุงเทพมหานครเขตมีนบุรี ก็
นี่ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
บรรยากาศ
ด้วยเดี๋ยวถามว่าที่กรุงเทพจะมี ร่องนาทุ่งนาแบบเขตมีนบุรีอ่ะนี่ไม่ธรรมดาเพื่อนๆเราต้องบอกว่าชอบลมเพื่อนๆลมดีไม่ดีก็ดูต้นกล้วยแหละครับผม
นะขึ้นมาชมวิวแล้ว
ถูกต้องอันนี้ผมเชื่อว่าเสี่ยโชติเขา
อันนี้ยังไม่สั่ง โต๊ะอาหารยังไม่มาโต๊ะกินข้าว
ทำไอเดียไว้ดีมากเลยตรงนี้นะตรงไอ้ฟิตเนสเนี่ยก็อยู่เชื่อมกับโรงงานออฟฟิศด้านหน้าเนาะแล้วก็มาโรงงานแล้วก็เป็น โซนห้องน้ำลูกน้องอันนี้บ้านพักลูกน้องเรารีวิวเมื่อกี้ก็คือมุมนู้นเนี่ยเสี่ยโชติจะย้ายลงรถไปอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็ตรงมุมต้นฉำฉาด้านหลังกำแพงเนี่ยจะเป็นอาเลมของเสี่ยก็ มีสระว่ายน้ำด้วย อาจจะมีอีก 2-3 EP เนาะติดตามความคืบหน้า โรงงานแปรรูปนะครับของเสี่ยโชตินะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเสี่ยอะไรฮะ
หมูปิ้งนมสด
หมูปิ้งนมสดเนาะ
Product Champion
Product Champion Marketing ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอาแบรนด์ของเสี่ยโชติเนี่ยเข้าในเพจของป๋าจอร์จอินดี้นะครับ ก็รอติดตามชม แต่ว่าวันนี้ marketing ของเสี่ยโชติวันนี้ก็ถือว่าตลาดเขาก็ระดับหนึ่งนะฮะไม่นั้นเขาไม่ขยายโรงงานขนาดนี้เพื่อนๆนะต้องยอมรับว่าถ้าเขาขยายอย่างนี้แสดงว่าเขามีออเดอร์ market share ในประเทศไทยเนี่ย